โอเคจ้ะเดี๋ยวจะมาทำคลิปลง YouTube ให้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเฮาสิพาซุมเจ้ามาเบิ่งภาพบรรยากาศในช่วงนี่ว่าตอนนี้เป็นแนวใดเนาะอันนี้อยากคล้ายๆอันพระแม่ธรณีเลยแหมซุมเจ้าขาเบิ่งสวยงามอลังการหานสั่งแฮงจ้าโอ้ยจับได้บ่เนาะโอ้ยน่าจะจับได้นะเพราะว่าเห็นฮอยตีนคนขึ้นไปด้วยฮอยตีนคนคนที่เพิ่นขึ้นไปอันบ่ว่าขึ้นไปถ่ายถ่ายรูปหรือว่าขึ้นไปแกะสลักนะซุมเจ้าขานี่เลยจ้าการแกะสลักบอกได้เลยว่าโอ้ยหิมะเข้าตาโอ้ my god เบิ่งนี่เลยจ้าสวยงามมากป๊าดอันนี้สวยมากดูคล้ายๆอยู่วัดบ้านเฮาเลยแม่นบ่ ป๊าดฝั่งนี้ก็งามกว่าเนี่ยอันนี้อันนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นปั้นหยังคือกันเบิ่งน่าจะเป็นโครงโครงกระดูกอะไรสักอย่างนะเบิ่งออกกันบ่ <laughs> ฝั่งนี้จะเป็นตัวกวางนี่จ้าอันนี้จะเป็นตัวกวางจ้าป๊าดน่ารักน่าซังแฮงเจ้าค่ะเบิ่งแต่ว่าน้องก็แบบแอบเลอะเทอะนิดนึงนะเราไม่กล้าจับเดี๋ยวมันจะเปื่อยเอาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปอย่างเรื่อยๆเดี๋ยวสมมติเดี๋ยวค่ะพระอาทิตย์มันจะอยู่ฝั่งนู้นนะพระอาทิตย์มันมันโดนไอ้สนามฮอกกี้บังแล้วมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่เบิ่งมือดาราสาวแห้งไปแล้วจ้าป๊าดเบิ่งอันนี้จะเป็นผู้ชายคนหนึ่งกับม้าของเขานะน่าจะเป็นม้าคู่ใจนะเพราะว่าเขาดูรักกันมากเพื่อนกับสิติเหลี่ยมใช่นะมันเป็นตามาถึงไม่ใช่ไงเห็นปะ <laughs> ทีนี้เหมือนเหมือนอะไรอ่ะเหมือนน้องกำลังเป่าอะไรไม่รู้อ่ะฝั่งนี้ก็จะมีแดดพอฝั่งที่มีแดดมันก็จะสวยงามนะบรรยากาศมันก็จะสวยงามทุกเจ้าขาฟังมีแดดเบิ่งบอกเลยว่าสวยงามอลังการงานสร้างไงนี่จ้าเขาก็เริ่มยางมาหอดฟังนี่แล้วเนาะสังเกตได้ว่าเขายางอ้อมมาไปสิเด้อซุมเจ้าค่ะยางอ้อมมาแล้วก็จุดนี้ก็สิเป็นจุดเช็คอินจุดเช็คอินนั้นเพิ่นก็สิเขียนชื่อน่าจะเป็นชื่อสวนสาธารณะจุดนี้แหละ แดดเงียงตามากเลยอ่ะ <laughs> อันลูกลูกสมกะน่าจะมีคนเอาไปกินแล้วซุมเจ้าค่ะนี่จ้าน่ารักแฮงฟ้าแต่ว่าบ่หัวเพิ่นอันใส่สีหยังซุมเจ้าค่ะว้ายตัวนี้น่าจะสมประกอบที่สุดแล้วเท่าที่อย่างดูรอบๆนะโอ๊ยซุมเจ้าค่ะเห็นหยังข้างหลังข่อยบ่มันเป็นลูกกลมๆอิหยังบ่ฮู้ข่อยก็บ่ฮู้คือกันบอกซุมเจ้าซื่อๆแต่ก็ช่างมันเถอะ <laughs> บรรยากาศดีสุดๆเลยจ้ะ <laughs> หนาวซุมเจ้าก็บ่ไหวแล้วเมื่อเฮือเมื่อซานก่อนเด้อบัดนี้